เอาละครับสนามฟุตบอลดีสปอร์ตเบสครับยินดีต้อนรับนักกีฬาสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเฟสติวัลลีก XBB UCL ครับ นัดแรกของ VENOM X ยมทูตครับชองอแลงแม็กซิแมนครับเปิดดอกนี้โอ้โห ดูก่อนดูก่อนดูก่อนไม่ทัน หลบไม่ทันครับเอวชัดชัยครับ เต็มเลยที่ผู้สาวตูเบียร์พิสิทธิ์ให้มาสั้นหน่อยแต่ว่าต้องแก้ครับให้มาที่ปูวัฒนะจอมสับเข้าจอมใบแดงสับขวาลูกนี้ยัง บอก <laughs> ตีมีบุรินมีวัฒนะครับ สิทธิกรครับโดนมูนินดักแล้วก็จังหวะนี้ยังไงอะไรครับปูวัฒนะสับซ้ายลูกนี้โอ้ยครับสิทธิกร เบียดบังดูครับเลียงบอลดอกนี้สิทธิกรมาแล้วสิทธิกรบังสิทธิกรใหญ่กว่าพักล็อกลูกนี้กูเก็บบอลดีครับและตัวจังหวะนี้ลูกนี้ไม่ดีแล้วไปแล้วครับกับสิทธิศักดิ์สิทธิพงศ์สิทธิพงศ์กินลูกนี้เรียบร้อย ไปพลาดให้เจ้าก๊อฟสิทธิพงศ์ครับเรียบร้อยดีแบบนี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หัวตารางผลงานดีมากๆเลยยัดดอกดีอุ้ย ชนะชัยลำเลียงบอลขึ้นมาครับยัดมาที่สุทธิพงศ์ครับออกมาที่เล็กโซโรซาโตสสุมารมังอีกขวาบ้าคลั่งยังไม่ได้ยกลูกนี้โอ้โห บังเหลี่ยมบอลแล้วครับดักได้ครับบุรินมาแล้วโตโตโตบุรินสัตว์เองเลยเรียบร้อยเฮ้ยอุ้ย บุรินทร์มาที่บอลพัฒน์ใหม่ยัดขึ้นมาด้านบนอาแล้วครับโดโตเลยครับอเล็กซานโดซาโตสุวรรณวายขวาบ้าครั้งบอดี้โบซาร่ายัดมาลูกนี้ได้ไหมได้ไหมยังโบซาร่า ขวาเรียบร้อยครับโอ้โห บอลชนะชัย หนีไปเป็น2-0ครับขวัญวรินทร์ฟาร์ม x เงินชัยโย อ้าวสั้นไปแล้วแต่ว่าเอกสิทธิ์ยังเก่าครับเอกสิทธิ์มาแดนกลางครับอเล็กซานโดโตทุมารมังอเล็กซานโดซาโตสเอามาฝั่งขวาโบซาร่าสุทธิพงศ์ยัดมาที่โบอากับตัดแตงรุชาแปรลูกนี้ยังไงเป็นสามมาไหมยัง เซฟถอยเหมือนจะส่องจริง เหินข้ามขาดไปล่าเจ้าก๊อฟโดนบีบลูกนี้ยังไงผู้สินว่าอ้าวลั่นออกไปเองเป็นลูกทุ่ม ยังไงภูกล้วยไทยยังได้อยู่อาแล้วครับและตีสมชาติก็มาสวยด้วยสิทธิกรเปิดมาดอกนี้มีไหมเรียบเฮ้ย อุ้ย พิสิทธิ์เซฟครับดอกนี้ครับโอ้โหทำอย่างสวยวีนม วัฒนายัดมาอาแล้วครับบุกหนักแล้วบุกหนักแล้ว เอกสิทธิ์ออกมาที่อเล็กซานโดซาโตส ยังนิ่งอยู่ครับขวัญวรินทร์ฟาร์มออกมาด้านขวาครับ บอลอยู่ที่บอย กับตันแตงเจ้าชายธรรมระ ให้มาที่บอยชนะชัยหลุดอีกแล้วเอาแล้วครับอุ้ยยาวไป ออกมาให้ทางด้าน ซัน วัฒนะ ซันยกออกมาขวาดูวีทรงจับหนึ่งทีได้ไหมได้ไหมสายสโลไลท์มาแล้วเรียบร้อยโอ้โห หาจังหวะสับจนได้เอาแล้วครับไล่มา1-2ครับจอมเก๋าอย่าง VENOM x ยมทูตยังไม่ยอมเอกสิทธิ์ไปได้ไหมยังไปไม่ได้โดนลุมเอาแกะสวยด้วยแกะสวยด้านขวาบูนิลเติมขึ้นมาบูนินยอดแม่แรงไป โอ้โหหมดเวลาอย่างเร็วเว้ยหมดเวลาการที่วันแรกครับโอ้ วิ่งมาตะบันขวาดอกนี้ไม่ผ่านครับ บอยชนะชัย ให้มาที่สิทธิพงศ์สับขวาลูกนี้ไม่ผ่านบอลนภัส เอาละครับช่องแรงแกขยันครับมาแล้วครับฝั่งซ้ายช่องแรงเซฟเปิดมาสิทธิกรแปรลูกนี้เซฟไม่ได้โอ้โห ชัย ชนะชัยเอาละครับมีโอกาสแม่ชัดชัยมาแล้วโอ้โห ดูครับกอบสิทธิพงศ์มาแล้วฝั่งซ้ายมาแล้วจิ้มดอกนี้โอ้โห ดูไม้โคกมาเบสิกฟุตบอลแล้วก็การอ่านเกม ดักได้แล้วครับปูธนะยังไงซ้ายสวยเลยสิทธิกรได้ไหมสิทธิกรบังสิทธิกรพลิกแล้วยัดลูกนี้โอ้โห ไปแล้วฝั่งขวา ยังไง ก็สินเป่าแล้วครับ ให้มาดอกนี้เหมือนจะไม่ดีแล้ว นั่นแหละครับจังหวะมันไม่ได้แล้วครับบอลนภัสครับยัดเข้ามาช่องเล็กอาแล้วครับช่องเล็กมีพื้นที่ยิงลูกนี้โอ้โห พิสิทธิ์ เซฟอีกแล้วโอ้โห ช่องแรง ยิงลูกนี้แล้วต้องปัดออกไปครับโอ้โหบุกหนักเลยครับ หยอดขึ้นมาเต็มหัวไม่ได้แล้วลูกนี้ยังไง บอลออกมาที่สิทธิกรฟาวครับลูกนี้สิทธิกรฟาวครับแล้วแต่ว่ามูนินต้องแก้ยอดมาโอ้ยแม่นด้วยแม่นด้วยแต่ว่าโอ้ยโคกสุดยอดครับธนากรดอกนี้แล้วตอนนี้ครับต้องการประตูตีเสมอโอ้ยพิสิทธิ์อีกแล้วอุ้ยเสียบตัว อุ้ยวันนี้เบียร์เสียบจริงเว้ย นาทีสมชาติยัดเข้ามาแล้วก็ดอกนี้ไม่ได้ครับโดโต้แล้วแต่ว่าดักได้ครับบุญเหลือยังไงบุญเหลือมาด้านขวาอานาทีสมชาติมีโอกาสปัดขวาโค้งโค้งโอ้ยเซฟอีกแล้วครับ เซฟอีกแล้วครับเอ้าลูกนี้ยังไงผู้สินว่ายังไม่ออกนาทีสมชาติซ้ายมีไหมมีไหม โอ้โห ครึ่งหลังมาพับเลยครับ VENOM x ยมทูต ยัดมาลูกนี้ไม่ผ่าน อุ้ยท็อปกัดฟันเตียในซันเมื่อกี้แม่งเกิดจากอารมณ์แน่นอนเลยโต๊ด เฮ้อ <laughs> แสบตั้งป้อมเอ้าโดนช้าช้าช้าแต่ว่ายังได้นาทีสมชาติข้อมาลูกนี้แซมได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้เอาแล้วโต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 มาแล้วโบซาร่าโบซาร่าโยกโยกสับสับยังออกมาที่อเล็กซานโดเอาโดนดักได้โดโต้ขึ้นโดโต้ขึ้นมาแล้วครับท็อปเจษฎาสายสโลไลท์สับซ้ายไม่ดีไม่ดีโดโต้ขึ้นอุ้ยยังวะโดโต้มาขวาครับอเล็กซานโดซานโตสุบาร์วัง เอกสิทธิ์ ยัดมาที่บอลชนะชัยขวาครับเล็กซาโตสโตส ไม่ได้ เหลือยัดมานาตีสมชาติโอ้ยลูกนี้เป็นลูก เล็กกว่าครับแล้วบุญเหลือโดนยังไงยังอยู่เฮ้ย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 ยังอยู่ครับให้มาที่บุรินทร์แต่ว่ามันยาวไปครับ ลูกนี้ไม่มีอะไรครับผู้สิว่าทิ้งตัวครับแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วทิ้งตัววันนี้บอลออกมาที่ชนะชัยแล้วก็ โอ้ยลันไปเองเอาโตโตโตแล้วบุญเหลือบุญเหลือมาที่บุรินทร์บุรินทร์มาแล้วฝั่งขวาบุรินทร์ตั้งป้อมยิงลูกนี้ไม่ได้เบาไปเบาไป โอ้ยแป๊บเดียวท้ายแล้วเอาครับยังไง ได้ไหมชนะชัยเปิดมาเอา ยังได้อยู่ครับเอาเก็บได้ไหมนาทีสมชาติยังเก็บโอ้ยเก็บไม่ได้ครับ ชนะชัยโดนบุรินทร์ชนะชัยยังเก๋าอยู่เอาละครับลูกนี้จากกอฟสิริพงศ์ชนะชัยยังไงมีไหมไม่มีใครได้โต้ได้โต้ได้โต้มาแล้วมาแล้วซ้าย สวยเลย ตุ้ยขาดกับโอ้โห ยังอยู่แต่ว่าขาอ่อนไป ฟาวแล้วครับลูกนี้ครับโบกมือแล้วครับเจ้าตัวสารภาพแล้วผู้สินในสัญญาณต้องเล่นแล้วครับมุนินมาด้านขวาครับบอลอยู่ที่เอกสิทธิ์ครับ เอกสิทธิ์ว่าไงเอกสิทธิ์ยัดมาที่ บอลชนิบุญแสงอาแล้วครับเทิร์นได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ย ไปเสร็จทีเด็ด เอกสิทธิ์ครับโอ้ยไม่ใช่เป็นเอกสิทธิ์ไปทางด้านอเล็กซานโดซานโตสสุรมาครับใช้อีขวาบ้าข้างจริงไง ไอออฟเอาของไปได้ดูอีกโอ้ยชิบหาย <laughs> อู้ยิงอย่างดีครับเอก โอ้โห มีโอกาสตีเสมอแต่ว่าชนคานครับโอ้โดนไหลเป็น3-1ดูครับจะกลับมาได้หรือไม่ฮะ
Qua, sotto i fari di questa realtà, inseguendo
โอ้โห วัยรุ่นแบบยุค70 80เนี่ยโอ้โหเกงยีนซีดโคตรเท่เลยรองเท้าผ้าใบสีขาวเอาแล้วครับเราสิบอลวินหมดเวลาครับ วันนี้ครับเป็นทางด้าน ขวัญวรินทร์ฟาร์มครับที่ต้องใช้คำว่าเอาตัวรอดนะครับเอาตัวรอดครับเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับขอบคุณนักกีฬาทั้ง2ทีมครับขอบคุณนักกีฬา2ทีมครับ